มาแล้วไม่ต้องให้รอนานนะครับสำหรับ Nissan Almera MY หรือ Model Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งมีการปรับอุปกรณ์แล้วก็เพิ่มการตกแต่งนะครับในรูปโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ส่วนว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากภายนอกนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Sportech นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ คือการตกแต่งกระจกมองข้างนะครับ จากเดิมสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเงินกลายเป็นสีดำนะครับ และมีเวอร์ชั่นนะครับ หลังคาดำให้เลือกด้วยนะครับสำหรับที่ท่านใดที่อาจจะชอบหลังคาสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นรุ่นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดต้องการความพิเศษเพิ่มนะครับ ก็สามารถที่จะออเดอร์รุ่นหลังคาดำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปอีกบ้างนะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ก็เปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ จากการตกแต่งสีเงินนะครับ ก็กลายมาเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ก็ดูคมเข้มดูดุดันขึ้นนะครับ ก็ดูแล้ว มีความลงตัวกับตัวรถมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เราดูภายนอกกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันบ้างว่า Nissan Almera เขามีความเปลี่ยนแปลงอะไรมาให้อีกบ้างนะครับ เรามาดูภายในกันก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับที่ที่เราได้เห็นไปด้วยกันเลยก็คือเบาะหนังนะครับแบบใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่เบาะหนังธรรมดานะครับ แต่เป็นหนังที่ไม่อมความร้อนนะครับ แล้วก็เก็บความเย็นได้ดีนะครับ เรียกว่าโคเอโมดูเร่นะครับผมซึ่งเป็นเบาะหนังชนิดพิเศษนะครับที่ติดตั้งมาให้ในรุ่น วี แอล นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วี แอล ปกติหรือ วี แอล Sportech นะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆนะครับราคาเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับ แต่ว่าได้อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาที่มีมูลค่าเยอะกว่ามากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ หนังอ่าหนังที่หุ้มพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นหนังใหม่นะครับ ถ้าท่านใดเคยดู Almera ก็จะเอ่อเห็นว่าหนังที่หุ้มพวงมาลัยมานะครับ จะไม่ได้ดูหรือสัมผัสเนียนเท่านี้นะครับ ก็จะดูเนียนขึ้นนะครับ แล้วก็สัมผัสก็จะนุ่มกว่าตัวเดิมนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ภายใน เหมือนจะเหมือนเดิมเนาะแต่ไม่เหมือนเดิมนะครับ หน้าจอของเรานะครับเอ่อก็จากเดิมนะครับที่เป็นเชื่อมต่อเฉพาะ Apple CarPlay นะครับ ตอนนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สาวก Android ทั้งหลายก็ใช้ Almera ได้อย่างสบายใจเลยนะครับ ก็นี่เป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในตัว Nissan Almera ใหม่นะครับ เอ็ม วาย สองพัน ยี่สิบสอง นะครับผมส่วนว่ารุ่นย่อยอื่นๆจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มานำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับ ก็ให้ ทราบกันคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับรุ่นรองท็อปหรือรุ่น V นั้นนะครับ จากเดิมถุงลม สอง ใบก็จะเป็น หก ใบแล้วนะครับผมสนใจติดต่อนะครับ เพื่อรับการปรึกษาในการออกรถนิสสันนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ หมายเลข ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง ห้า สอง สี่ หก นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ